'Cause I don't know anybody. I'll be there till I'm gone. And the truth is I'm falling. Oh, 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 oh. I'll be there till I'm gone.
เดี๋ยวเราจะไปตลาดปูชักสะพานยกกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดอยู่ไหมนะ เพราะว่าวันนี้มันสี่โมงเย็นแล้ว ไม่รู้ว่าตลาดวายแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้ตลาดวายแล้วเดี๋ยวก็ค่อยวันอื่นนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
Just stay right here. Hold on, don't let this slip away. 'Cause I don't know anybody. I'll be there till I'm gone.
ตอนนี้นะคะเราวาร์ปกันมาอยู่ที่ปูชักสะพานชก <laughs> ไม่ใช่
สะพานยก
ตลาดปูชักสะพานยก
อืม
วิถีชุมชนไหน
เออ
ชะอำใช่ปะชะอำ
ยูชามฮะ
จริงๆที่นี่
ท่าปลา
คือครืนมากเลยนะคะ
สะพานปลา
สะพานปลาใช่มีอาหารทะเลเยอะมา
มีสามร้อยห้าสิบ
ก
อืม
เนี่ยน่าจะอยากกินปูอีกเขาจะมีหลายไซส์มากเลยนะคะอืมนี่แก่แล้วสองร้อย
อะไรนะ อ๋อฮะ
เหมือนที่เรากินเมื่อวานที่ตลาดสองร้อยแกะแล้วมันก็จะอยู่นี่
อ่าฮะ
เผาหมึกย่างสั่งได้ครับทุกทะเลขึ้นเรือมาใหม่ๆปลากระพงก็สดๆทอดน้ำปลา
อ้าว อืม
สั่งได้จ้า
ดีนะเนี่ยมาเดินตอนอิ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปข้างในก่อนอ๋อก็ตลาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็แบบว่า
ก็โอเคอยู่นะเออแต่แบบเยอะอยู่
ของเยอะอยู่ เนี่ยเขามีปูด้วยนะคุณ เนี่ยมีกุ้ง
อืม
มีกุ้งด้วยนะ
อืม
มีกล้วยอืมลม
อร่อยมาก เก๋า
น้อยสิอุ้ย
เก๋า
อือ
นี่คือที่มาของสะพานยกใช่ไหม
อะไรฮะ ทำไมนะ
ที่มาของสะพานยก
ใช่ใช่สะพานยกคืออันนี้
ที่เราดูลุงอ้วนใช่ปะ
เออนั่นแหละ
ลุงอ้วนพามาลุงอ้วนบอกว่าก็คือแบบว่าเวลาให้เรือผ่านใช่ปะ
ฮะ
ให้เรือผ่านใช่ไหมเรือใหญ่พอเรือ
เออ ให้เรือใหญ่ผ่าน
เรือใหญ่ผ่านเขาก็จะยกสะพานขึ้น
เออ จริงๆเขามีที่ให้นั่งกินนะเนี่ยดูสิ
เอาเขาไปทางไหนอ่ะอ๋ออ๋อทะเลอยู่ทางนู้น
ฮะ เขา
แต่ก็อาหารทะเลไม่แพงเนาะ
ร้อนจัง ไม่แพงฮะ เมื่อกี้แบบเห็นปูว่า เออ ถูกดี
เออสามร้อยกว่าอะไรอยู่แบบไม่ได้แพงมาก
ใช่สามร้อยกว่าบาท เพราะจริงๆสะพานยกมีสองสะพานนะสะพานนี้อีกอีกสะพานหนึ่งก็คือสะพานที่ตรงลงปูน
อ้าวเหรอ มีสองสะพานเหรอ
อ่ามีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงลงปูนนะนั่นเป็นรถก็ที่เราขับรถข้ามมาอ่ะข้ามไปที่พักอ่ะ
เฮ้ยปลาเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้เขาปลาเก๋า
ปูม้ากันไหมคะ
กั้ง โอ้นี่อยากกินตัวใหญ่ๆ มัน มันน่าจะแบบตัวเท่าๆแบบเมื่อวานปะ
เออ ที่ผมลม
หอยนางรม เอาไหม
เอาไหมคะพี่ร้อยยี่สิบสองกล่องสองร้อยได้ค่ะกล่องเดียวร้อยยี่สิบ
ก็ได้นะ
แกะใหม่ๆเลยค่ะเพิ่งเอามาวางเลย ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยพี่อันนี้เพิ่งแกะใหม่
อ๋อมีตัวเล็กกับตัวใหญ่
หอยธรรมชาติค่ะพี่
อ๋อในนี้มีเปลือก
ใช่เปลือกเปลือกมัน
อ๋อ เห็นไหมล่ะ
แกะใหม่ๆค่ะ
ใส่เปลือกแต่ถ้ากล่องนู้นจะไม่มีเปลือก
ใช่อันนี้แบบแกะแล้ว ชุดละร้อย
อ๋อราคาเท่ากันเหรอคะ
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยยี่
อ๋อ เอา
แต่มาแบ่งกะทิให้มั่งบุ๊
ได้ได้หมด
เอาชุดเดียวก็พอนะ
อ่า
เอาแบบไหนคะ
เอาชุดหนึ่งค่ะ
แบ่งกระถินให้หน่อย กระถินอยู่ในถัง เที่ยวกองไหนคะ
ข้าวกล่อง
เอาอันเอาอันอันเอาเป็นฝาเนาะ
ใช่ไหม เออเป็นฝาก
เพราะเรายังไม่น่าจะยังไม่กินไหม
ใช่
อีกแป๊บนึง เอาเอาอันที่เพิ่งแกะเมื่อกี้ก็ได้ค่ะที่ว่า
ตัวใหญ่
ร้านเบอร์ยี่สิบสอง
อ๋อมีเบอร์เหมือนกันเหรอ
มีเบอร์มี
อ๋อ
อันนี้เรา ร้านเบอร์ยี่สิบสอง เอาเอากระเทียมด้วยนะ
หมามีนะคะสามร้อยสามห้า
ไม่ สามร้อยห้าสิบก็สี่ร้อยก็อันนี้น่าจะใหญ่สุดไหมอ่ะสี่ร้อย
ห้าสี่ร้อย
นี่สี่ร้อยสามห้าพร้อมนึ่งทุกไซส์จ้ะ
เนี่ย ใหญ่พร้อมนึ่งเลย
อันโน้นนะ
อันนี้ก็สี่ร้อยจ้ะ
แน่นๆอันนี้ก็
นึ่งให้ฟรีทุกไซส์
ตัวใหญ่กว่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
เอา
พอ
อันนี้ก็ประมาณห้า
ได้เลย
สี่ร้อยนี่ประมาณกี่ตัวโลอะคะ
ห้าห้าหกตัว ห้าหกตัวโล
อืม
ช่วงนี้จะใหญ่เป้ง
โลนั้น
เพราะว่า
ไม่มีอะค่ะ
อ๋
ใช่ไหม
ช่วงนี้มันมีพายุเรือเรือออก
อ
อ๋
ลูกไม่ได้
อ๋อเข้าใจ
อ
ถามว่าออกได้ไหมออกได้แต่มันได้ตัวประมาณเนี้ย
ได้แต่ว่าไม่ ไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหม
ไม่ได้ตัวประมาณนี้อ๋อ
โตมันโต ไม่ทัน
เหมือนมันโตไม่ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะ
ไม่
โต
เนี่ย
มัน
ไม่ทัน
แน่นๆเลยจับดู
มันมาคือว่าคือ
ตามวงมัน
คือออกตลอดตลอดอ่ะ
แน่นๆเลยจับดูได้
แล้วเรือตั้งกี่ลำอะพี่
ให้แน่นอย่างเดียวน้อง
เออเออเออ
จะแบบ
เนื้อหวาน
เข้าใจเข้าใจ
แบ่งแบ่งกันเลยนะเอา
เอาไหมคะ
เอาขอเป็นตัวผู้
สี่โล
เอาเอาสักสองโลไหม
เอาเอาสี่โลเอาเอาเอาสี่ร้อยโลหนึ่ง
เอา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 โลนึงครับสี่ร้อยโลนึงครับ
แต่ว่าเอาตัวผู้ได้ไหมคะ
เอาตัวผู้นะ
ได้ค่ะเนี่ยตัวผู้อยู่ข้างหลัง
อันนี้นึ่งให้เลยหรือเปล่าครับ
นึ่งฟรีเลยค่ะ
โอเค
เอานี้เหรอเนี่ยเหมือนกันแหละ
เอาไหนเอาไหน
เอาสี่ร้อย
เอานู้น
เนี่ย
เออ
อันนี้ก็สี่ร้อยจ้ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ๋อเหมือนกันอ่าอ่าได้
อ่าได้ไปสองเนี่ย
เพราะว่าหนูไม่ได้ใส่ป้ายให้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคได้ได้เอาตัวผู้
อ่าให้ให้ดู
โอ้ตัวอืมตัวผู้
อะค่ะ
เนี่ยตัวผู้สีฟ้า
อย่าบอกนะว่าเขาจะโทรมาให้เราไปเลื่อนรถ
ไอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
เอาตัวใหญ่ๆให้ผมหน่อยก็ได้นะ
ฮัลโหลค่ะ
เนี่ยไปสักโลครึ่งหกร้อย
อ๋อได้ค่ะ
โลครึ่งไหมคะ
ไม่เอาครับ
งั้นต้องไปเลื่อนรถให้
อ้าวเหรออ่ะเดี๋ยวเฮียไปเลื่อนรถ
อันนี้นะคะพี่
ตะกร้าครึ่งโล
หนึ่งโล ตะกร้าครึ่งโล
อ๋อได้ค่ะ
หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
โอ้หกตัว คนละสามตัวพี่ สิบห้าถึงยี่สิบนาที
โอ้พี่ผู้ชายคนเดียวเลย <laughs> ชอบกิน
เดี๋ยวไปรอในรถก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูเอาไปให้สแกนจ่าย
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูเดินไปให้นั่งในรถเถอะพี่ร้อน
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มได้นะ จิ้มป้าได้นะ
ได้ค่ะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีที่จอดรถก็คือรับฝากคันละสามสิบบาทแต่แล้วพี่เขาก็ขอเบอร์โทรไว้อ่าถ้าเกิดแบบรถข้างหลังเราข้างที่อยู่ด้านในเขาจะออกใช่ไหมคะเขาก็จะโทรมาตามให้เราไปเลื่อนรถ อันนี้คุณเฮียก็ไปเลื่อนรถอยู่ ตลาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดินได้เรื่อยๆชี เลยถ้าใครไม่อยากทำเขาก็มีสำเร็จให้อยู่แล้วหรือถ้าใครอยากแบบ cooking cooking อย่างนี้ เขาก็มีอะไรให้ทำ ยี่สิบนาที พอดี
มีนะจ๊ะ
ปูนึ่งฟรีหอยนึ่งฟรีเลยนะพี่
ค่ะ
มาสองร้อยห้าสิบครบ
แต่แกะก็มีนะ สองร้อยห้าสิบ
ขนมขนม ประมาณนี้ หมดแล้ว